ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ ประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอยู่ทางบ้านนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับผมคิดว่าทุกท่านก็คงทราบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เรามีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่คนที่สิบสี่นะครับก็คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องตำรวจนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายนะครับ เอาว่าอย่างน้อยๆนะครับก็ในเบื้องต้นนะครับสี่ร้อย ยี่สิบสามนายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นประทวน ความเสียหายในเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบล้านบาทหรือกว่านั้น เหตุการณ์นะครับก็เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับกับสหกรณ์ออมทรัพย์ของตำรวจ เราก็พบปัญหาครับสสของเราในพื้นที่สสวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกนะครับก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากจากพี่น้องและก็เพื่อนตำรวจในพื้นที่ลำพูน ว่าอยู่ดีๆ เขาเป็นสมาชิกสหกรณ์ อยู่ดีๆกู้หนี้สี่แสน ทำไมอยู่ดีหนี้งอกเป็นล้าน ถูกสวมสิทธิ์ บางคน ไม่เคยกู้ ก็กลายมาเป็นผู้กู้ และตำรวจหลายคนก็อยู่ในวัยที่ใกล้จะเกษียณ หัวใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมขวัญและกำลังใจก็หดหาย และเขาก็หวังครับว่าผบตรคนใหม่จะคลี่คลายปัญหานี้ให้กับเขา ความทุกข์ของเพื่อนตำรวจที่จังหวัดลำพูน ทุกข์ที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องราวมีการแจ้งความไว้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะให้คุณวิทย์วิสิทธิ์นะแถลงต่อไป ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่า คณะกรรมการสหกรณ์ ก็เป็นนายตำรวจระดับสูง หลายคนอยู่ในระดับบังคับบัญชา เขาก็ไม่มั่นใจครับว่าเขาจะได้รับความเป็นธรรมในกรณีนี้หรือเปล่าเขาต้องตกเป็นหนี้ในหนี้ที่เขาไม่ได้ก่อหรือเปล่า สมาชิกสหกรณ์ท่านอื่นๆต้องมาแบกรับความเสียหายมูลค่าสองร้อยกว่าล้านอีกหรือเปล่า นะฮะในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะขอให้ทางคุณวิทย์วิสิทธิ์ปันสวนปลูกนะครับสสของเราในจังหวัดลำพูนนะครับผู้ที่เกาะติดปัญหานะครับมาเล่าให้ฟังครับว่ากระบวนการเป็นอย่างไรความเดือดร้อนเป็นอย่างไรและแนวทางในการแก้ไขในมุมของก้าวไกลจะทำอย่างไรและสิ่งที่คาดหวังนะครับและมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของผบตรคนใหม่คนที่สิบสี่คือพลตำรวจเอก นะต่อต่อศักดิ์สุวิมลเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับก็เชิญคุณวิทย์วิสิทธิ์ต่อเลยครับ
ครับ กลไกการฉ้อโกงของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดูพฤติกรรมของสมาชิกว่าได้เข้ามาติดต่อกับสหกรณ์บ่อยไหม ถ้าใครติดต่อไม่บ่อยนะครับ ก็จะทำการสวมสิทธิ์ครับ สวมสิทธิ์หรือปลอมแปลงเอกสารครับ ก็อย่างที่คุณวิโรจน์ได้พูดเมื่อกี้ก็คือ ก็จะมีบางเคสที่เป็นตำรวจนะครับ คือทำเรื่องกู้ครับ กู้ซื้อรถยนต์ สี่แสน บาท ผ่อนเดือนละตกลงกับสหกรณ์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ระยะเวลาหนึ่งครับ ก็เข้าไปดูสถานะของว่าตนเองเหลือเงินต้นเท่าไหร่ กลับกลายเป็นว่าเหลือเงินต้นที่ต้องผ่อนชำระอยู่เจ็ด เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทครับ ก็ตกใจว่าจากกู้ สี่แสน แล้วทำไมเป็น เจ็ดแสน ก็เข้าไปดูในสัญญาครับ ก็กลายเป็นว่าสัญญาถูกปลอมแปลงเอกสารครับ มีหลักฐานชัดเจนนะครับ ก็คือหลักฐานอยู่ในมือของผมนะครับ ก็คือกลายเป็นสัญญาเปลี่ยนจาก สี่แสน เป็น เก้าแสน ครับ ก็เกิดความกังวลใจครับ เข้าเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันครับ เก้า เดือนแล้ว ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็เกิดความกังวลใจว่า หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อครับ ตัวเองก็ต้องรับมาชำระหนี้ และที่สำคัญครับ ก็คือ จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีครับ คณะกรรมการของสหกรณ์ก็เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวเองอีก ก็เลยตัดสินใจครับนำหลักฐานที่ผมแสดงเมื่อกี้ครับ มามอบให้กับผม แล้วก็พรรคก้าวไกลช่วยติดตามดำเนินคดีครับ แนวทางของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็คือผมจะนำ หลักฐาน แบ่งเป็นทำเป็นสองชุดนะครับ ชุดที่หนึ่งก็จะคือส่งไปให้กับ